ข้อดี ถามว่าข้อดีเขามีไหม ก็หน้าไพ่มันขึ้นแบบนี้นะคะ ถ้าบอกว่า เอ้ย หมอทำไมพูดแต่ข้อเสียของเขา ก็คือหน้าไพ่ก็ตามนี้เลยอะ่ะ มันมีแต่พลังงานแบบนี้นะคะ ก็เลยต้องอ่านแบบนี้ มันอ่านเป็นแบบว่า อู้เขาใจดีแต่ถ้วยไม่ขึ้นเลย จะบอกว่าเขาใจดีก็คงไม่ได้นะคะ ก็ตามอ่าน หมออ่านตามหน้าการ์ดเลยนะ อ่ะ เห็นไหม compassion you demonstrate the last of the heart by active sharing and living love อันนี้ไม่ค่อยได้เอามาอ่านนะคะ มันอันใหม่ ก็เลยไม่ค่อยสันทัดนะคะ ก็ต้องช้าหน่อยเนาะ ไพ่อยากบอกให้คุณเห็นอกเห็นใจเขา <laughs> คืออะไรวะ นะ ก็ไม่รู้เหมือนกัน อาจจะเป็นเพราะว่าความห่างไกลนะคะ การที่เขาอยู่ห่างจากคุณ เขาเป็นคนลักษณะแบบ ไม่เคยเข้าหาใคร เป็นคนที่แบบอีโก้สูง คุณก็เลยแบบ เหมือนไพ่ต้องการแนะนำให้คุณ จักรวาลต้องการให้คุณน่ะ เชื่อใจคนนี้ดูบ้างนะ แล้วก็เหมือนกับว่าเห็นอกเห็นใจเขาเถอะ คือเขาเติบโตมาแบบนี้นะ อาจจะเป็นคนที่แข็งกร้าวไม่อ่อนโยน ดูข้างนอกคือจะแข็งมากอะไรเงี้ย ดูเป็นคนแบบไม่ยอม ไม่ยอมที่จะอ่อน คือคำพูดคำจาของเขาอาจจะประมาณว่าขวานผ่าซากแบบพูดแล้วแบบโอ้โหวงแตกอะไรประมาณนี้นะ แต่เขาก็บอกว่าเหมือนกับว่าให้คุณเห็นอกเห็นใจในความเป็นตัวตนของเขาหรือเปล่านะคะ นี่คือข้อความหรือเป็นข้อความของคุณที่จะส่งบอกเขาว่าไว้ใจคุณได้นะมึงจะปิดกั้นอะไรนักหนาเนี่ยนะ แล้วก็เห็นใจฉันบ้างที่ฉันรอคอยเธออะไรเงี้ย ให้เธอเปิดใจอะไรประมาณนี้ก็เป็นไปได้นะ มันก็เป็นได้สองมุมนะคะ จะเป็นที่แบบพลังงานที่แบบจักรวาลอยากบอกคุณ หรือว่าจักรวาลอยากบอกเขาก็ได้นะคะ โอเคก็ประมาณนี้เนาะไปเดี๋ยวเราไปต่อที่กองที่3ดึกแล้วนะคะ ดีใจตอนนี้หมาน้อยหมากลับบ้านแล้วนะคะ หมาน้อยกลับบ้าน คือลูกสาวนะคะไปเต้นมา งานไม่รู้เป็นไงเหมือนกันเขาคุยกับคุณยายค่ะเขาคุยกับยายเขาเขาคุยกันก่อนนะคะ ไม่อยากจะไปเดี๋ยวเราค่อยไปทีหลัง <laughs> เรามันเป็นคนที่ไม่สำคัญ เขาสนิทกับยายมากกว่า อ่ะโอเคค่ะ มาดูกันว่ากองที่3ข้อความ ถ้าคุณบอกเขาได้คุณค่ำคืนนี้คุณอยากบอก เขาว่าอะไรนะคะ มันจะไม่ค่อยละเอียดเนาะต้องขออภัยนี่ทำครั้งแรกเกี่ยวกับข้อความ นะหมอก็ยังไม่ชินเลย ปกติจะอ่านตามหน้าการ์ดปื๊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 ดไปได้แต่อันนี้คือข้อความต้องตีโจทย์ให้ออกค่อนข้างยากนะคะยังเป็นแบบ มือใหม่สำหรับเรื่องนี้อยู่นะคะโอ้ คืออะไรจะเนี่ยเข้ามากลับหัวหมดเลยคืออะไรอ่ะ ทำไมไพ่กลับหัวหมดเลย เดี๋ยวนะคะเฮ้ไม่ได้ล้างไพ่ The Moon คุณอาจจะดีกว่าชาวราศีมีน เขาอาจจะมีครอบครัวอยู่แล้วนะคะคนคนนี้นะคุณอยากจะบอกว่าคุณรู้นะ Two of Pentacles คุณรู้ว่าเขากำลัง balance คุณแล้วก็คนในครอบครัวของเขาตัวจริงอะนะ Two of Pentacles กับ Ten of Pentacles นะ คนคนนี้อาจจะเป็นชาวราศีมีน Four of Pentacles แต่คุณก็ ปล่อยวางจากเรื่องเขาไม่ได้นะยึดติดนะคะยึดติดว่า ยังอยากมี ความสัมพันธ์นี้อยู่ หึงหวง นะคะ ตายละพลังงานอะไร ข้อความที่คุณอยากบอกเขาก็คือ หรือ อีกในหนึ่งนะคะคุณอยากบอกเขาว่าให้เขาเลือกได้สักทีถ้าเกิดเขายังโสดอยู่คุณบอกเลือกฉันเลือกสักทีมีสองทางเห็นไหม นะคุณอยากเป็นครอบครัวของเขา Ten of Pentacles แล้วก็อยากบอกว่าคุณหึง นะคะคุณโกรธคุณโมโห